Hello everyone, welcome to the English Genius class. ขอต้อนรับน้องๆนะครับเข้าสู่คลาสภาษาอังกฤษของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราอยู่ที่บทที่ 6 แล้ว Unit 6 นะครับ บทที่ 6 วันนี้นะครับเราจะมาฝึกในส่วนของเสียง in นะครับ I N in I N in นะครับ in sound เรามาดูกันนะครับว่า in sound นี้เนี่ยคุณครูจะเอาคำอะไรมาบ้างนะครับ ไปดูกันเลยคำแรกนะครับขึ้นต้นด้วยตัว B อย่างนี้ B แน่นอนครับ B เสียง B B B นะครับ B บวกด้วยเสียง in ของเรานะครับ B in กลายเป็น bin นะครับ B in bin B in bin นะครับ bin แปลว่าถังขยะนั่นเองนะครับ ต่อไปคำที่สองนะครับ P P เสียง P นะครับ P เสียง P P บวกกับเสียง in ของเรานะครับ P in กลายเป็นคำว่า pin P in pin P in pin นะครับ pin แปลว่าหมุดนะครับ หรือปักหมุดนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับคำที่ 3 นะครับคำที่ 3 ขึ้นต้นด้วยตัว T นะครับ T ออกเสียงเทนะครับ T ออกเสียงเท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 นะครับเทเมื่อบวกกับ in เสียง in ของเรานะครับเท in กลายเป็นคำใหม่ของเรานะครับคือ tin นั่นเองเท in กลายเป็น tin นะครับเท in tin tin แปลว่าอะไรเอ่ย tin แปลว่ากระป๋องนะครับ ซึ่งไม่ใช่กระป๋องเล็กๆนะครับก็เป็นกระป๋องใหญ่นะ เป็นถังนะครับ เป็นถังใหญ่ที่เป็นเหมือนกับกระป๋องอย่างนี้แหละนะครับ ต่อไปคำที่ 4 นะครับ ch ออกเสียงยังไงเอ่ย ch ออกเสียงยากนิดนึง แต่ก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถของน้องๆนะครับ ch ออกเสียง sh sh นะครับ sh sh บวกกับ in ของเรานะครับ sh in กลายเป็น chin sh in chin sh in chin นะครับ chin แปลว่าคางนะครับ คางของเรานะครับ ต่อไปคำที่ 4 นะครับ F นะครับ ขึ้นต้นด้วยตัว F อย่างนี้ แน่นอนครับ F ออกเสียง f f f นะครับ f บวกกับเสียง in ของเรานะครับ f in กลายเป็น fin นะครับ f in fin f in fin นะครับ fin แปลว่าครีบปลานั่นเองนะครับ และคำสุดท้ายวิคำสุดท้ายแล้วนะครับคือคำว่าฟินนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะให้น้องๆนะครับ อ่านด้วยตัวเองนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะเปิดทีละเสียง เปิดทีละคำนะครับ แล้วก็ให้น้องๆเนี่ยออกเสียงได้ด้วยตัวเองนะครับ โดยจะให้เสียงละ 5 วินาทีนะครับพร้อมแล้วคำแรกนะครับ Are you ready? If you are ready, let's go. One, two, three. Bin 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 คำต่อไปนะครับ ลองออกเสียงกันเองนะครับ เก่งมากครับ pin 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 คำต่อไปครับคำที่ 3 เก่งมาก ๆ ครับ tin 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 นะครับคำที่ 4 ครับ เก่งมาก ๆ ครับ chin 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 นะครับ และคำสุดท้ายของบทนี้ สุดยอดมากครับ เก่งมาก ๆ เลย fin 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 นะครับ เก่งมาก ๆ ครับ เจอกันใหม่ในคาบต่อไปนะครับสำหรับคาบนี้นะครับ อย่าลืมสแกน QR code นะครับ และก็ฟังเสียงของคุณครูบ่อย ๆ นะครับ ฟังแล้วพูดตามวาดตามนะครับ ไม่ยากเลยนะ ไม่นานน้อง ๆ ก็จะเก่งภาษาอังกฤษนะครับ สามารถอ่านภาษาอังกฤษได้ถูกต้องและก็เหมือนกับคุณครูในวันนี้นะครับ เจอกันใหม่นะครับ See you again next class. Goodbye.